เดี๋ยวผมจะซิมน้ำเบิ่งก่อน อืมบ้านนอกบ้านนา อืมจังสิแหละพี่น้องครับ อ่าก็มี เสียงหมามันเห่ามันหยังเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิมาใส่แตงครับ เพิ่นว่านเมื่อนั้นเฮ็ดไป ทรงแสบทรงบกขิว อ่า เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันบางเที่ยได้น้ำมันมันก็มันก็ยืมมันก็ ทำให้ บ่แสบก็มีบางคนบ่มักกินน้ำมันพี่น้องครับ พาลงไปเลยครับแตงอ่อนๆ อ่านี่แตงอ่อนๆเลยนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับอาจจะมีเสียงหมาเสียงนกเสียงไก่กะขออภัยเด้อนะครับสำหรับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชม อ่า บ่ได้ สับ ปั๊บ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 ไว้ๆคือเพื่อนหรอกพี่น้องครับ สายตาก็บ่ค่อยดี มีดกับคมพี่น้องครับที่ไปจังสิกระได อ่า บอกคนว่าทีมงานแต่ทีมงานนี่เด้ทีมงานข่อย <laughs> ทีมงานข่อย เรียนไปเรียนมาเด้ทีมงาน อืม แต่งกระล่างแล้วล่ะพี่น้องครับ บ่ต้องห่วง เห็นว่าเป็น เอ่อบ้านๆจังสี่ก็สะอาดอยู่เด้ออืม นะฮะ อืม โฆษณาเข้าบ่นี่ ช่วงนี้เขาเมาออกพี่น้องครับ เขาไม่ออก ก็อยากกินจะได้เขาเมาก็ได้ บางท่านก็ว่าคือว่าสับปั๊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 บทิศพรข่อยก็ตะกี้สับได้ดอกทีนี้ มันเขียว เออไว้บ่ได้บ่ได้ครับ เพราะว่า มันบาดมือเมื่อนั้นก็บาดมือไปแล้ว อันตราย ใส่ไฟลงไปครับพี่น้องครับ บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับอาหารบ้านๆ นะครับ เขาเข้ากันได้พี่น้องครับ เป็นบักน้ำเป็นบักน้ำเต้าของสินะถ้าเฮ็ดแกงขัวไก่นี่ หรือว่าขัวไก่ใส่แตงใส่น้ำเต้าหรือว่า